น้
ำ เต็มเหมือนเดิม สวัสดีตอนบ่ายๆ พี่น้อง บ่าย 2 <laughs> บ่าย 2 ครึ่งแล้วตอนนี้ แดดเป็นแดดเลย แต่เป็นต้องกรีดมันบ่ได้มีดซ้ำหมู่ เขาได้หกแล้วเพิ่นฮอดแต่ได้ห้า
กรีดยางเจ้า
ให้ถ้วยน้ำเด้อครับ อย่าลืมเด้อ แท้ผมนี่ลืมดูๆ เลย เห็นได้หลายคลิปที่ลงให้เบิ่งก็ลืมหงายถ้วยเลย จิกหัวครับ
ฮอดแก่นบ่เนี่ย
ฮอด
โอ้ คุลูอยู่ ขาวคุลูอยู่
หน้านี้แฮงจักหน่อยนี่ จักหน่อยเบิดฝนเข้าหน้าหนาวนี่แฮงกรีดเหลือบางหลายบ่ได้เด้ กรีดเหลือบางหลายหน้าแห้งเลย <laughs> หน้าแห้งยุบไปเลยเด้ อันนี้ยังดีอะ มันต้นมันเปลือกหนา ถ้าต้นเปลือกบางนี่หนักเลยนะ
อย่ากินแก่น
ไม่ได้กิน เขาเจ้าก็ว่าท่อน้ำยางกับอยู่แก่นกับหม่องเดียวกันนั่นแหละ
ถ้าซั่นกรีดให้มันหล่นๆ เลยปะ
แฮงกรีดหล่อนแฮงออกดีเลยเพิ่นว่า <laughs> ได้ครบทุกท่อเลย มาครับ หามีดได้เลย หามีดแต่บ่ได้ครบซุมีดหรอก มันฝนตกพามีดหนึ่ง
เก็บอีกแล้ว
เทน้ำรอบนี้ได้กรีดมีดเลยนึง นี่มีดที่สองก็เทน้ำคือเก่า
บ่คุ้มค่าเลยเนาะ
ไม่คุ้มค่าเลย คนนี้กินแล้วก็เพื่อฮอดแก้มมันเนี่ย
เขาเลิกโพด ง่าย
เต็มถ้วย มีแต่น้ำ แกเอายางกันแล้ว แปะแปะอยู่
จ่อยบ่
จ่อย แล้วคันเฮากรีดฮอดท่อในมันสิเยิ้มไว้เลย
แม่นอยู่ดอก
ท่อที่สี่นะ ใช่ไหม
ฮอดแก่นนะ อย่าว่าท่อไหนเถาะ แก่น
นะ มันสิมีหลายบ่เนี่ยยาง ยางเลาะตากลอย
คือว่าเอาออกไปโลด
ว่ะ โอเค เอาไว้เลย จะได้วางก้อนสวยๆ ที่ตูดนะ นี่เหรอ ยางกันนิ่มๆเด้ มันเทน้ำออกบ่เบิดเด้
ต้นน้อยๆ
เอาฟังคนก่อน ถ่ายคลิปตัวครีเอเตอร์เด้เนี่ย
เอาฟังได้แต่แหวงไปกรีดฟังพุ่นบ่
ฟังพุ่นพุ่นว่าเด้ มัน
เอาก็สิกรีดแต่ไว้แต่เว้นแท้
บ่ได้มึงว่ามันคือดีนะวะ แห้งแล้ว
งวมมื้อเช้านี่เด้
เหลือกี่ต้นนะ
สาม
โอเค ไป จิกหัวครับ สะกิด ซอยแบบสะกิด สะกิด
โอ้ย ดึงเอาควกๆ พุ่นแล้ว เทไว้แล้ว
นี่สะกิดแบบนี้
โอ้ มีแต่มีดสิหลุยแหม เฮ็ดเบิ่งแล้ว
แม่น
มีดน่ะหลุยมาสักใส่เพียแล้วก็สักลงเนี่ย นี่ สักนี่ สักขา สักมานี่แล้วก็สักใส่พี้ หักเดือยหักคอรอ อันสะกิดนี่ล่ะ
สะกิด สะกิด ซอยแบบสะกิด สะกิดเด้อ นี่เด้อ จิกหัว ผู้ใครมีท่อน้ำยาง
ต้นใหญ่ซื่อๆ เบิ่งแต่ในถ้วยเนี่ย
มันจะเป็นปัญหา จะต้องหาแนวมาปัว <laughs> ต้องหายามารักษาแล้ว ด้วยวิตามิน
B20
ลงคาถา B20 <laughs> โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ให้กำลังใจในการให้ดาวก็ได้พี่น้องเด้อ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ